ดวงประจำวันอังคารที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เส้นทางของ Wheel of Fortune โชคลาภมหาศาลทรัพย์สินเงินทอง การพลิกเปลี่ยนชีวิตแบบน่าอัศจรรย์บวกกับเส้นทางของ The Sun ดวงตะวันที่มีความเจิดจ้าขึ้นมาผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นปัญหาต่างๆได้นะครับซึ่งเป็นแนวทางที่ดีมากๆแต่จะเป็นดวงของพี่น้องที่เกิดในวันใดท่านต้องดูในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันอังคารที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าเส้นทางดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้จะมีเส้นทางดวงเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับ ชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้มีการเริ่มต้นที่ดีมีการจัดการบริหารที่ดีและก็มีเรื่องของการตัดสินใจที่ดีด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น1ถ้วยนะครับ1ถ้วยคือบรรยากาศวันนี้เช้าที่สดใสบรรยากาศดีการที่เราจะพบปะเรื่องราวต่างๆก็จะตามมาด้วยนะครับมีเรื่องราวใหม่ๆที่น่าสนใจมีชีวิตที่ปรับเปลี่ยนดีขึ้นนะครับในช่วงเวลาที่น่าพอใจสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น1ดาบนะครับนี่คือเรื่องของการตัดสินใจวันนี้สติปัญญาพร้อมเตรียมรับมือรับสถานการณ์ไม่ว่าจะเจอปัญหาไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามยังอยู่ในช่วงเวลาที่พี่น้องชาววันอาทิตย์สามารถจัดการปัญหาต่างๆให้สำเร็จให้ผ่านพ้นไปได้นะครับถือว่าสติปัญญากล้าแข็งความมุ่งมั่นดีมากความอดทนเป็นเลิศพร้อมที่จะเผชิญหน้าพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงและแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น1ไม้เท้านะครับนี่คือการเริ่มต้นที่ดีในเส้นทางของอาชีพการงานสำหรับคนที่รอคอยโอกาส ถ้ามีแนวโน้มที่จะได้รับโอกาสนั้นการเริ่มต้นสร้างงานใหม่ๆอาชีพใหม่ๆคนที่รอคอยงานมีแนวโน้มที่จะได้รับคำว่าสมหวังในช่วงเวลานี้รวมทั้งการเริ่มต้นกิจกรรมกิจการภาระหน้าที่หรือว่าธุรกิจของตนเองท่านก็มีแนวโน้มที่จะสร้างและก็สานต่อให้เดินหน้าต่อไปรวมทั้งการเริ่มต้นสิ่งดีๆอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเรื่องของการเงินที่ดีขึ้นมาความรักที่สดใสสวยงามต่อไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์เป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น3ถ้วยนะครับความสมหวังโอกาสดีโชคดีบรรยากาศดีๆสิ่งดีๆกำลังจะหมุนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องการเงินรวมทั้งเรื่องของความรักนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้มีดวงของการเริ่มต้นการจัดการการสะสางการที่จะทำอะไรแล้วประสบผลสำเร็จทั้งบรรยากาศทั้งการตัดสินใจและสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับมีโชคมีลาภมีการเปลี่ยนแปลงดีเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้เติบโตสานต่ออย่างมั่นคง และยังมีโอกาสที่จะได้บรรดาอสังหาริมทรัพย์เข้ามาเติมเต็มความสมบูรณ์ความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโรต์ใบที่1เป็น2ไม้เท้าสำหรับชาววันจันทร์วันนี้ใครที่กำลังรอคอยโอกาสการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแล้วท่านจะได้รับในส่วนนั้นท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานบรรยากาศใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ๆหรือไม่การที่อาจจะทำงานที่มันเสริมเข้ามาด้วยบางคนทำงานประจำอยู่แล้วก็จะเสริมด้วยอาชีพอิสระเข้ามาเติมเข้ามาในช่วงเวลานี้บางคนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานเปลี่ยนแปลงบรรยากาศของการทำงานใหม่ๆเข้ามาเพื่ออนาคตเพื่อความมั่นคงต่อไปรวมทั้งคนที่ทำงานส่วนตัวก็ยังมีโอกาสที่จะเจรจาตกลงทำสัญญาธุรกิจการงานใหม่ๆเข้ามาในช่วงเวลานี้ส่วนโอกาสของการเงินก็มีรายรับเข้ามามีค่าตอบแทนมีผลประกอบการมีส่วนต่างๆที่ตามเข้ามาในช่วงเวลานี้ทำให้สภาพการเงินของชาววันจันทร์มีความคล่องเข้ามาในช่วงนี้ส่วนประเด็นของความรักพี่น้องชาววันจันทร์ก็ยังมีโอกาสที่จะได้สานต่อความสัมพันธ์ความรักที่ดีให้มีความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น8ไม้เท้าเรื่องของการขยายโอกาสการงานขยายอาชีพ และก็สร้างสิ่งดีๆเข้ามารวมทั้งมีแนวโน้มที่พี่น้องชาววันจันทร์จะได้บรรดาอสังหาริมทรัพย์เข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับบางคนมีที่ดินบางคนมีบ้านใหม่เข้ามาในช่วงนี้นะครับเป็นการเปิดเส้นทางของความมั่นคงให้เป็นความจริงต่อไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชาของการงานนะครับราชาไม้เท้าเติบโตต่อไปมั่นคงขึ้นสำหรับคนที่เป็นผู้บริหารเป็นผู้จัดการที่เป็นผู้ดูแล ภาระหน้าที่เยอะๆสำคัญสำคัญท่านก็มีโอกาสที่จะรักษาความมั่นคงดำเนินธุรกิจดำเนินหน้าที่ของท่านให้มีความมั่นคงต่อไปด้วยสำหรับคนที่เป็นพนักงานเป็นลูกน้องก็มีโอกาสจะได้รับการส่งเสริมการสนับสนุนจากเจ้านายจากผู้ใหญ่คนที่ไปติดต่อเรื่องของธุรกิจการงานต่างๆก็มีแนวโน้มที่จะได้รับผลสำเร็จตามที่ท่านรอคอยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับเป็นสตาร์เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินเป็นความรักโชคลาภสิ่งดีๆบรรยากาศดีๆโอกาสดีๆกำลังจะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของชาววันจันทร์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของการงานการเงินความรักอยู่ในช่วงเวลาที่ดีเด่นมากมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนผ่านมีโอกาสที่จะได้สร้างสารต่อในสิ่งที่ดีๆให้เติบโตต่อไปอย่างมั่นคงไม่ว่าท่านจะอยู่ในส่วนไหนเป็นลูกน้องเป็นพนักงานเป็นผู้บริหารการงานของท่านก็จะเติบโตต่อไปอย่างมั่นคงเส้นทางของการเงินก็จะมีรายรับมีการจัดสรรผล ประโยชน์กำไรตรงนั้นตรงนี้ตอบแทนเข้ามาในช่วงเวลานี้โอกาสของความรักก็จะสดใสสวยงามต่อไปรวมทั้งโชคลาภสิ่งดีๆกำลังจะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารพี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับจุดเด่นมีจุดที่ควรระวังมีนะครับวันนี้จะมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ควรระวังด้วยส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น3เหรียญนะครับวันนี้มีโอกาสมีโชคมีลาภมีการเงินมีการงานที่หมุนเข้ามานะครับงานอาจจะเป็นงานที่ลงทุนน้อยๆการทำงานฟรีแลนซ์การทำงานแล้วปิดวันนี้ได้นะครับช่วงเวลาสั้นๆท่านก็จะมีงานทำได้หมุนเข้ามาตลอดนะครับรวมทั้งโอกาสของรายรับก็จะตามเข้ามาท่านมีเส้นทางของการเงินที่ดีลงทุนน้อยแต่ได้ผลประกอบการที่น่าพอใจรวมทั้งมีโอกาสในการที่จะเรียนรู้เข้าใจ แนวทางต่างๆของเส้นทางการเงินได้ดีด้วยมีโชคมีดวงทางด้านของการลงทุนแบบใช้ทุนน้อยแต่ว่าได้โอกาสเข้ามาตลอดในช่วงนี้สำหรับชาววันอังคารนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นราชินีพระจันทร์นะครับวันนี้เป็นบุคลิกที่โดดเด่น สำหรับชาววันอังคารที่เป็นสุภาพสตรีนะครับมีโอกาสในการที่จะแสดงศักยภาพแสดงความรู้ความสามารถการติดต่อการสื่อสารสร้างความประทับใจให้กับคนจำนวนเยอะๆได้นะครับโดยเฉพาะงานด้านการสื่อสารการบันเทิงรวมทั้งศิลปะแขนงอื่นๆท่านก็ยังสามารถที่จะสร้างผลในทิศทางที่ดีการเงินก็จะดีตามมาด้วยนะครับมีรายรับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ว่าจุดที่ควรระวังคือความเครียดความกังวลความทุกข์ใจเวลาที่ท่านอยู่คนเดียวรวมทั้งเรื่องของความรักที่ยังไม่ลงตัวนะครับวันนี้อาจจะเจอปัญหาความรักที่มันแทรกซ้อนแล้วก็มีการปกปิดข้อมูลบางอย่างทำให้ท่านรู้สึกว่าไม่ดีด้วยนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องชาววันอังคารโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็น7ถ้วยนะครับเรื่องของความคิดวันนี้รวมแล้วนะครับพี่น้องชาววันอังคารค่อนข้างที่จะคิดเยอะสับสนวุ่นวายอยู่กับเรื่องบางอย่างสถานการณ์บางอย่างที่อาจจะยังไม่เป็นความจริงหรือไม่ก็อาจจะวนเวียนซ้ำซากอยู่กับเรื่องเดิมๆจนทำให้เกิดความรู้สึกว่ามันเครียดเข้ามาด้วยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นเดทนะครับอันนี้เป็นจุดที่ควรระวังสุขภาพไม่ค่อยดีมีปัญหาต้องเข้าโรงพยาบาลมีความเครียดมีความกังวลมีความทุกข์มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของการติดต่อการสื่อสารการเจรจาธุรกิจต่างๆการสร้างงานสร้างอาชีพยังดำเนินไปด้วยความรวดเร็วโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีวันนี้จุดเด่นบุคลิกพิเศษในการที่จะทำงานต่อหน้าสายตาคนเยอะๆท่านทำได้ดีมากๆการสร้างงานสร้างอาชีพการติดต่องานจะประสบผลสำเร็จนะครับวันนี้มีโอกาสดีในเส้นทางของการเงินไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการทำงานฟรีแลนซ์การที่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรจึงจะเกิดรายได้เข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าประเด็นที่อาจจะยังมีปัญหาคือเรื่องของความเครียดความทุกข์ความกังวลในใจรวมทั้งโอกาสของความรักยังไม่สมหวังอาจจะเจอปัญหารักแทรกซ้อนรักสามเศร้ารักต้องปกปิดข้อมูลเข้ามาให้ยุ่งเหยิงด้วยนะครับจุดที่ควรระวังคือเรื่องของความเครียดความทุกข์สุขภาพที่อาจจะเกิดปัญหาในช่วงนี้สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธพี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับประเด็นของความน่าสนใจอยู่ที่การเติบโตความมั่นคงขึ้นการเปลี่ยนแปลงสู่ทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องงานเงินและความรักแต่ว่าประเด็นที่ควรระวังก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันปุบปับสถานการณ์บางอย่างที่เราไม่รู้ตัวล่วงหน้าก็ยังเป็นสิ่งที่ชาววันพุธควรระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็นอัศวินไม้เท้าเรื่องของการงานคนทำงานประจำวันนี้ชาววันพุธมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นพัฒนาได้ดีขึ้นมีการเติบโตมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งของการงานมีความก้าวหน้าขึ้นจะได้รับผิดชอบงานที่สำคัญสำคัญรวมทั้งมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่ที่ทำงานเข้ามาเพื่ออนาคตที่มีความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับ ประการต่อมาเรามาดูส่วนที่2เป็น Tower นี่ก็เป็นจุดหักเหจุดที่ไม่น่ามองข้ามสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับท่านอาจจะเจอเรื่องที่มันยุ่งยากลำบากใจเกิดขึ้นมาแบบปุบปับกระทันหันอาจจะเป็นอุบัติเหตุเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เราไม่รู้ตัวล่วงหน้าด้วยนะครับก็ฝากไว้เราควรไม่ประมาทดำเนินชีวิตด้วยคำว่าสติป้องกันข้อผิดพลาดหรือว่าป้องกันอะไรแบบนี้ที่มันอาจจะเกิดขึ้นจะดีกว่านะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3เป็น4ไม้เท้านะครับนี่เป็นเรื่องของจุดดีอีกประการหนึ่งนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักการงานสำหรับคนที่กำลังรอคอยงานพี่น้องชาววันพุธมีโอกาสที่จะได้งานทำเข้ามาในช่วงเวลานี้การสมัครงานการสอบแข่งขันสอบเพื่อบรรจุสอบเพื่อเรียนต่อจะมีผลไปในทิศทางที่ดีขึ้นรวมทั้งสำหรับคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสเติบโตต่อไปตามหน้าที่ตามบทบาทที่ท่านควรจะได้รับนะครับส่วนเรื่องของการเงินวันนี้ก็มีโอกาสดีที่จะได้รับผลตอบแทนค่าตอบแทนกำไรจากการจัดการจากการลงมือทำงานในช่วงเวลานี้อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจส่วนเรื่องความรักก็มีโอกาสที่จะสมหวังนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพุธเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น8ถ้วยนะครับ8ถ้วยคือโอกาสดีในการที่พี่น้องชาววันพุธจะสามารถก้าวข้ามปัญหาผ่านพ้นเรื่องราวที่ไม่ดีพ้นสถานการณ์วิกฤตไปสู่จุดที่มีความมั่นคงขึ้นคือดีกว่าเดิมนะครับไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาอะไรก็ตามยังมีจุดเด่นที่สำคัญคือการก้าวพ้นจากจุดนั้นได้เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักรวมทั้งเรื่องของสุขภาพนะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ท่านจะเปลี่ยนสถานการณ์วิกฤตเป็นโอกาสทองได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของคนที่อาจจะเจอปัญหาเจอสภาพของความวุ่นวายสับสนสถานการณ์บางอย่างที่มันไม่ได้อยู่ในแนวทางที่เราคิดว่าจะเป็นไปได้หรือว่าเปลี่ยนแปลงปุบปับกระทันหันเกิดขึ้นมานะครับจุดเริ่มต้นวันนี้ควรดำเนินชีวิตด้วยคำว่า ไม่ประมาทดีกว่านะครับแต่โอกาสต่างๆก็ยังตามเข้ามานะครับมีรายได้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีการเริ่มต้นการงานที่ดีที่น่าพอใจเรื่องของธุรกิจการเงินต่างๆก็จะดีขึ้นรวมทั้งโอกาสความรักด้วยนะครับรวมทั้งพี่น้องชาววันพุธยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่ไม่เคยดีไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความรักหรือเรื่องของการที่ดูแลสุขภาพให้กลับมาแข็งแรงได้นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มีเรื่องการเปลี่ยนแปลง ที่น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเส้นทางดวงของท่านยังมีโอกาสการพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่มันแบบน่าอัศจรรย์จากจุดวิกฤตไปสู่จุดที่มั่นคงขึ้นนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็นแฮงแมนนะครับมาการเปลี่ยนแปลงนะครับจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งพลิกวิกฤตพลิกกลับด้านนะครับชีวิตเป็นการที่พลิกกลับไปกลับมาอย่างรวดเร็วด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัจจุบันเรื่องราวที่เรากำลังทำอยู่อาจจะเปลี่ยนแปลงบางคนย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานมีเหตุการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นมาในรูปแบบนี้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับสำหรับการที่เราจะดำเนินชีวิตในรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงแบบนี้คือคำว่าสติไม่ประมาทเอาไว้ก่อนนะครับมีไว้ก่อนจะดีที่สุดเพื่อที่เราจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายทั้งปวงให้ทันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็นราชาดาบนี่ก็เรื่องของการแก้ไขปัญหามีอุปสรรคเข้ามามีสติปัญญามีความรู้ความสามารถที่พร้อมจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ยุ่งยากอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงได้นี้ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิตของชาววันพฤหัสบดีในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3สำหรับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับเป็นกงล้อของโชควาสนาโอกาสสิ่งดีๆทรัพย์สินเงินทองรายรับรายได้หมุนเข้ามาตลอดในช่วงเวลานี้เป็นการพลิกเปลี่ยนชีวิตแบบน่าอัศจรรย์ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังทำงานอยู่เจอปัญหาเจอความวุ่นวายเจอความอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงเกี่ยวกับเรื่องของการงานท่านมีโอกาสที่จะพลิกชะตาชีวิตตรงนั้นไปสู่จุดที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นมีอนาคตที่สดใสมากขึ้นมีความรุ่งเรืองในหน้าที่ของการงานไม่ว่างานประจำที่ทำทุกวันทุกวันหรือไม่ก็อาจจะเป็นอาชีพอิสระอาชีพเสริมมีโอกาสที่จะพลิกเปลี่ยนชีวิตได้แบบมีความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับส่วนเส้นทางของการเงินท่านก็มีโอกาสมีแนวโน้มที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆเข้ามาในช่วงเวลานี้พลิกชีวิตได้แบบน่าทึ่งมากๆด้วยนะครับส่วนเส้นทางด้านอื่นๆก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมา ดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น7ไม้เท้านะครับเรื่องของโอกาสการแข่งขันยังมีแนวทางที่ท่านจะเป็นผู้ประสบผลสำเร็จมีโชคมีลาภจากการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไรนะครับโชคดีสิ่งดีๆกำลังจะหมุนเข้ามานะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงแบบที่เราไม่คาดคิดมาก่อนนะครับซึ่งจะทำให้ชีวิตของท่านอาจจะพบเหตุการณ์พบสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงแบบน่าทึ่งน่ามหัศจรรย์เข้ามาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักแนวทางชีวิตทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับโอกาสที่ท่านจะได้รับความสำเร็จความรุ่งเรืองความก้าวหน้ามั่นคงขึ้นก็เริ่มเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาจากความตกต่ำจากความล้มเหลวจากสถานการณ์ที่ไม่ดีก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้น่าพอใจมากๆด้วยนะครับการงานดีขึ้นการเงินดีมากๆมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆรวมทั้งพลิกชีวิตด้านอื่นๆเข้ามาให้ก้าวไปสู่ความมั่นคงได้นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้โดดเด่นสว่างสดใส แต่ว่ามีปัญหามีเรื่องของสุขภาพมีเรื่องต้องคิดต้องทำนะครับมีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับผลสำเร็จในทิศทางของชีวิตโอกาสทิศทางแนวทางของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็นเดอะซันนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับวันนี้มีโอกาสดีในการที่ชีวิตของท่านจะพ้นจากปัญหาพ้นจากอุปสรรคพ้นจากเมฆหมอกพ้นจากมรสุมของชีวิตนะครับในช่วงก่อนหน้านี้ท่านอาจจะเจอปัญหายุ่งยากอยู่บางอย่างบางด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินชีวิตทั่วๆไปพอถึงวันนี้นะครับโอกาสของท่านจะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้การงานของท่านก็จะดีขึ้นเติบโตมั่นคงขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าเป็นงานส่วนตัวอาชีพอิสระท่านก็มีแนวโน้มที่จะจัดการปัญหาต่างๆสำเร็จแล้วมีความรุ่งเรืองต่อไปนะครับงานก็จะเติบโตขึ้นมีงานเข้ามาตลอดมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีสิ่งดีๆตามมาการเงินก็จะตามมารายรับอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจมากขึ้นแก้ปัญหาการเงินได้รวมทั้งโอกาสของความรักนะครับแต่ว่าจุดที่อาจจะเป็นปัญหาคือคำว่าเอาแต่ใจตัวเองใจร้อนในวันนี้นะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าใจเย็นๆแล้วท่านจะพบกับความสมหวังนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น5เหรียญนะครับเรื่องของรายจ่ายแม้ว่าจุดดีจุดเด่นมีมากนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับแต่ว่ารายจ่ายยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบริหารการเงินด้วยนะครับได้เยอะจ่ายเยอะต้องจัดการต้องบริหารให้ดีรายจ่ายบางส่วนเราอาจจะไม่รู้ตัวมาก่อนหรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องจ่ายอยู่ด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3เป็น10ดาบนี่ก็เป็นเรื่องที่ควรระวังนะครับสุขภาพยังมีปัญหาอยู่ไม่ว่าจากไหนก็ตามก็ฝากไว้ให้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์เป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น1เหรียญนะครับโอกาสของการเงินโชคลาภกำลังจะหมุนเข้ามานะครับจะมีเส้นทางของการเงินที่ดีน่าพอใจเงินหมุนมาเงินทยอยเข้ามารายได้เป็นกอบเป็นกำเริ่มเข้ามาในช่วงนี้นะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของสุขภาพนะครับแต่ว่าเส้นทางดวงของท่านมีความโดดเด่นมีความมั่นคงขึ้นมีการที่ท่านจะสามารถก้าวพ้นจากปัญหาเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่ดีไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมการงานเติบโตมั่นคงขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานฟรีแลนซ์อาชีพส่วนตัวนะครับเรื่องของการเงินรายรับรายได้หมุนเข้ามาตลอดรวมทั้งแนวทางด้านอื่นๆท่านจะมีชื่อเสียงมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจเป็นที่ น่า ดีน่าพอใจมากๆสำหรับท่านที่รอคอยโอกาสในการที่จะยกระดับพัฒนาตัวเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับท่านนอกจากนี้ท่านยังมีโอกาสที่จะมีคำว่าโชคลาภมีการเงินหมุนเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้จุดเด่นนะครับจุดเด่นชาววันเสาร์อยู่ที่สถานการณ์เงินที่เริ่มจะมั่นคงขึ้นแม้ว่าบางจุดบางช่วงอาจจะมีการที่เราต้องจัดการบริหารหมุนเงินอยู่บ้างนะครับแต่ภาพรวมแล้วคือความมั่นคงที่จะตามมารวมทั้งโอกาสของการแก้ไขปัญหาต่างๆที่กำลังเริ่มที่จะคลี่คลายและดีขึ้นนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงคนที่เกิดในวันเสาร์จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น4เหรียญนะครับวันนี้มีการลงทุนมีการที่เราจะได้รับค่าตอบแทนเข้ามาเป็นการบริหารการจัดการการเงินที่น่าพอใจสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับได้รับเงินบริหารลงทุนดูแลตรงนั้นตรงนี้แบบรอบคอบมีโอกาสที่จะรวยต่อไปในอนาคตสำหรับคนที่มีแผนงานดีๆรองรับเรื่องของการลงทุนในการเงินนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น2เหรียญเรื่องของการที่เราจะต้องมีหน้าที่ในการหมุนเงินด้วยนะครับการจัดการดูแลตรงนั้นตรงนี้ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในวงจรชีวิตของชาววันเสาร์ในช่วงนี้จัดการเงินหมุนเงินดูแลเรื่องของรายรับค่าใช้จ่ายให้เรียบร้อยเป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิตของท่านนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 3 เป็นราชินีเหรียญเรื่องของรายรับกำไรผลประกอบการช่วงนี้หลังจากที่เราอาจจะเจอปัญหาตรงนั้นตรงนี้นะครับพี่น้องชาววันเสาร์ท่านมีโอกาสดีในการที่จะพลิกเปลี่ยนชีวิตได้ก้าวจากจุดที่ขาดแคลนนะครับเงินขาดมือไปสู่ความมั่นคงในเรื่องของการเงินได้โอกาสของ เส้นทางธุรกิจต่างๆก็จะตามมารายรับเป็นกอบเป็นกำมีกำไรมีเงินเข้ามาเยอะๆมีผลประกอบการที่น่าพอใจเข้ามาส่วนเส้นทางของความรักก็มีโอกาสที่จะสมหวังด้วยนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของคนที่เกิดในวันเสาร์เป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น6ดาบนะครับเรื่องของการคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆที่ไม่เคยดีสำหรับคนที่เจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องยุ่งยากก่อนหน้านี้วันนี้มีแนวโน้มดีในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นผ่านไปได้คลี่คลายได้เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักรวมทั้งเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับเป็นบรรยากาศดีๆของการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่มีความมั่นคงขึ้นกว่าเดิมนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของบรรยากาศการทำงานการเงินและความรักยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่น่าพอใจนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาอุปสรรคก็ค่อยๆแก้ค่อยๆเปลี่ยนแปลงตรงจุดนั้นตรงจุดนี้โดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนการทำงานการบริหารการเงินยังมีส่วนที่จำเป็นสำหรับพี่น้องชาววันเสาร์ที่จะต้องจัดการบริหารแล้วท่านก็จะพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีความร่ำรวยมีเงินหมุนเข้ามาตลอดความรักเริ่มลงตัวนะครับสำหรับคนที่กำลังรอคอยโอกาสในการคลี่คลายปัญหาคนที่เจออุปสรรคมาก่อนหน้านี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าพอใจมีการคลี่คลายปัญหาต่างๆได้แล้วก็มีโอกาสค่อยๆที่จะเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นมีความสำเร็จต่อไปในอนาคตนะครับ เอาละครับวันนี้มหกพยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสมหวังมีความรุ่งเรืองมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ